สวัสดีค่ะ หากเพื่อนๆฝันเห็นอุปกรณ์เครื่องครัว ทำนายฝันว่า คุณจะได้รับที่อยู่อาศัยใหม่ที่ดีกว่าเดิม ถ้าเป็นผู้ชายฝันจะได้ภรรยาหรือบุตร และจะมีข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความรัก คนมีคู่จะมีการห่างเหินกันออกไป หมั่นเติมความรักให้กันไว้มากๆ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับเพื่อนต่างเพศ การเงินการงานให้ระมัดระวังเรื่องของหายได้ง่ายๆ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองมีการใช้จ่ายอย่างน่าใจหาย หมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น มีเกณฑ์เดินทางเรื่องงาน และจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างมาก เลขนำโชค สองแปด หนึ่งแปด สองเก้า สองหนึ่งแปด สองแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องทำนายทายทักCannel ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ